ต่อไปจะเราจะมาทำให้ระบบที่เราติดตั้งนะครับเป็นระบบอัตโนมัตินะครับซึ่งอุปกรณ์ที่เราติดตั้งไปแล้วประกอบไปด้วยนะครับ เราจะ จำลองเป็นปั๊มน้ำหนึ่งตัว วาล์วน้ำสองตัวนะครับ ปั๊มน้ำเราจะใช้ smart switch นะครับสามสิบแอมป์นะครับเป็นตัวที่จะ ควบคุมนะครับส่วน วาล์วน้ำเราจะใช้เป็น smart switch ที่เป็น ที่เป็นรีเลย์ที่เป็นสี่ช่องนะครับในการควบคุม ส่วนทางด้านเซ็นเซอร์นั้นนะครับเราจะมีตัววัดอุณหภูมินะครับ แล้วก็ความชื้นที่อยู่ ที่อยู่ในโรงเรือนนะครับแล้วก็จะมี ตัววัดอุณหภูมิที่อยู่ วัดอุณหภูมิในดินนะครับแล้วก็วัดความชื้นในดินนะครับสองตัวนะครับเป็นตัวที่จะมาทำให้มันเป็นระบบอัตโนมัติ นะครับ ซึ่ง เราจะจำลองตรงที่ว่านะครับตอนนี้ก็คือถ้าอุณหภูมิ สี่สิบ องศานะครับให้ ปั๊มน้ำทำงานแล้วก็ วาล์วนะครับ ช่องที่สี่นะครับหรือว่าวาล์วแถวที่หนึ่งที่เราตั้งชื่อว่าเป็นแถวที่หนึ่งเนี่ยให้วาล์วเปิดแล้วก็ปั๊มน้ำทำงานเพื่อที่จะสเปรย์น้ำนะครับให้กับโรงเรือนเพื่อลดอุณหภูมิลง นะครับ ที่ ถ้าอุณหภูมิ สี่สิบ องศานะครับมันจะทำงานอัตโนมัติเลยนะครับเสร็จแล้ว ถ้าอุณหภูมิลดลงเหลือ ยี่สิบห้า องศานะครับ ระบบนี้ก็จะหยุดการทำงานปั๊มน้ำก็จะหยุดวาล์วน้ำก็จะหยุดนะครับเราจะมีวิธีการยังไงนะครับในการที่จะเขียนโปรแกรมที่จะเป็นฟังก์ชันอัตโนมัตินะครับ เรามาดูที่ iPad ของเรานะครับ บ้านของเราตอนนี้เราจะเห็นได้ว่าเรามีเซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิและความชื้นมีปั๊มน้ำแล้วก็มี สวิตช์ smart switch สี่ช่องที่จะ control วาล์วนะครับ ให้เรามาไปที่ให้เราไปที่ ฟังก์ชันอัจฉริยะนะครับแล้วก็กดเข้าไปที่ Create Scene นะครับให้ไปที่ When Device Status Change นะครับ ตอนนี้นะครับเราจะมาที่ เซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิและความชื้นนะครับ ให้เรากดไปที่ Temperature นะครับตอนนี้นะครับ เราจะสมมุติว่าถ้าอุณหภูมิมากกว่า สี่สิบ องศาให้มันไปเปิดปั๊มแล้วก็เปิดวาล์วนะครับ เราก็กดไปที่คำว่าใหญ่กว่านะครับแล้วเลื่อนนะครับ อุณหภูมิไปที่ สี่สิบ องศานะครับผมกดเป็น สี่สิบจุดหก นะครับเสร็จแล้วเราก็ ขั้นตอนนี้ก็คืออุณหภูมิ สี่สิบ นะครับมากถ้าอุณหภูมิมากกว่า สี่สิบ เรากดถัดไปครับ มันก็จะขึ้นมาบอกว่าถ้าอุณหภูมิมากกว่า สี่สิบ ให้ไปทำอะไร ให้ไปเปิดปั๊มแล้วก็เปิดวาล์วแถวที่หนึ่งนะครับ อันแรกเลยแล้วก็กดบวกเข้าไปปั๊บ Control Single Device นะครับ ปั๊มน้ำ นะครับ สวิตช์หนึ่ง on กดบันทึก นั่นก็หมายความว่า ถ้าอุณหภูมิมากกว่า สี่สิบ องศา นะครับ ปั๊มน้ำ จะทำงานนะครับ แล้วก็กดถัดไปนะครับ ปั๊มน้ำทำงาน แต่ถ้าเรายังไม่เปิดวาล์วนะครับ น้ำมันก็จะไม่ไหลหรือว่าน้ำมันก็จะไม่ไปทำงานตามที่เราต้องการนะครับ แล้วก็กดบวกอีกหนึ่งบวกเข้าไปนะครับ Control Single Device นะครับ เป็น สวิตช์สี่ช่อง ช่องแถวที่หนึ่งนะครับ แถวที่หนึ่งให้มัน on นะครับ แล้วก็กดบันทึก แล้วก็กดถัดไป นะครับ เสร็จแล้วฟังก์ชันนี้ก็หมายความว่าถ้าอุณหภูมิมากกว่า สี่สิบ องศา ให้ปั๊มน้ำทำงาน แล้วก็ให้สวิตช์แถวที่หนึ่งวาล์ววาล์วน้ำแถวที่หนึ่งให้วาล์วน้ำแถวที่หนึ่งเปิดเพื่อที่จะ ให้น้ำไปลดอุณหภูมิลงนะครับ แล้วก็กดบันทึกนะครับ แล้วก็ตั้งชื่อนะครับ ผมจะตั้งชื่อว่าเป็น เปิดน้ำนะครับ เปิด น้ำ เมื่อ อุณหภูมิ อุณหภูมิ สี่สิบ นะครับ ผมก็กดยืนยันปุ๊บ พอกดยืนยันปุ๊บนะครับ มันก็จะขึ้นฟังก์ชันนี้ขึ้นมาก็คือเปิดน้ำเมื่ออุณหภูมิ สี่สิบ องศา นะครับ อันนี้เราสั่งเปิดนะครับ เราสั่งเปิดได้แล้ว ต่อไป ถ้าอุณหภูมิลดลงมาถึง ยี่สิบห้า องศา ก็สั่งให้ปั๊มน้ำปิด นะครับ เราก็ต้องเขียนฟังก์ชันเพิ่มขึ้นไปอีกหนึ่งซีนนะครับ โดยกดเครื่องหมายบวกนะครับ นะครับ when device status change นะครับ แล้วก็เซ็นเซอร์วัดอุณหภูมินะครับ temperature นะครับ ถ้าอุณหภูมิ น้อยกว่า ยี่สิบห้า องศา นะครับ ยี่สิบห้าจุดแปด นะครับ ถัดไปนะครับ ให้มันทำอะไรล่ะ ให้มัน Control Select Device เป็นไปปิดปั๊มน้ำ ปั๊มน้ำ off กดบันทึก แล้วถัดไปนะครับ แล้วทำอะไรอีกล่ะ ปิดวาล์ว แถวที่หนึ่งด้วย Control Select Device นะครับ นะครับแถวที่หนึ่งเมื่อกี้เราเปิดใช่ไหมครับ แล้วก็ off นะครับแล้วก็บันทึกนะครับ แล้วก็กดถัดไปนะครับ แล้วก็กดบันทึกนะครับ แล้วก็เขียนฟังก์ชันนี้ว่า ปิดน้ำ ปิดน้ำ เมื่อ อุณหภูมิ ยี่สิบห้า องศานะครับแล้วก็กดยืนยัน ครับ เราก็จะได้ฟังก์ชันอัตโนมัตินะครับ ขึ้นมาสองฟังก์ชัน นะครับเสร็จเรียบร้อย มันก็จะทำงานอัตโนมัติตามที่เราสั่งเมื่ออุณหภูมิมากกว่า สี่สิบ ปั๊มน้ำทำงานสเปรย์น้ำ ลดน้ำลดอุณหภูมิลงในโรงเรือนนะครับถ้าอุณหภูมินะครับลดลงมาแล้วเหลือ ยี่สิบห้า องศา ปั๊มน้ำก็จะหยุดทำงาน นะครับซึ่งฟังก์ชันนี้มันก็จะทำ ทั้งวัน นะครับทั้งตลอดเวลาเลยเราสามารถที่จะกำหนดช่วงเวลาได้ เพราะอะไรครับ จริงๆแล้วเวลาเราปลูกผักจริงๆเนี่ยนะครับ เราจะรดน้ำช่วงเช้ากับช่วงเย็น นะครับช่วงเช้ากับช่วงเย็นดูอุณหภูมิดูการรดน้ำนะครับ ถ้าเราทำมาทั้งทั้งวันเนี่ย ถ้าสมมติว่าบ่ายสองนะครับอุณหภูมิมันมากกว่าสี่สิบองศาลดน้ำเนี่ยผักตายหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้น เรามีวิธีการที่จะกำหนดช่วงเวลานะครับที่เราจะให้มันทำงานได้นะครับโดยให้เรา <coughs> กดเข้าไปที่นะครับ pre condition นะครับของแต่ละฟังก์ชันนะครับแล้วก็เลือกเวลาที่เราต้องการนะครับ อันแรกเขาให้เลือกทั้งวันอันที่สอง <coughs> ให้เลือกตั้งแต่พระอาทิตย์ขึ้น ถึงพระอาทิตย์ตกฟังก์ชันนี้ดียังไงครับ แต่ละฤดูกาลมันไม่เหมือนกันนะครับพระอาทิตย์ขึ้นไม่ตรงกันพระอาทิตย์ตกไม่ตรงกันแต่ว่าถ้าเราใช้ฟังก์ชันนี้แล้วนะครับ ที่ตำแหน่งที่เราโรงเรือนที่เราอยู่เนี่ยเราสามารถที่จะใช้ฟังก์ชันนี้ก็คือพระอาทิตย์ขึ้นสมมติว่าวัน ฤดูหนาวนะครับมันขึ้น หกโมงห้าสิบนะครับ มันก็จะทำงานที่หกโมงห้าสิบอะไรประมาณนี้นะครับพระอาทิตย์ตกก็เหมือนกันฤดูหนาวมันอาจจะตกตั้งแต่ห้าโมงเย็นนะครับแต่ว่าถ้าเป็นฤดูแล้งนะครับมันอาจจะตกประมาณสักหกโมงครึ่งหนึ่งทุ่มหนึ่งมันก็จะทำงานตรงตามวันเวลาตามฤดูกาลนะครับ หรือว่าเราจะเซตเฉพาะกลางคืน นะครับให้มันทำงานเฉพาะกลางคืนหรือจะเซตเฉพาะกลางวัน ก็ได้ หรือเราจะเซต แบบกำหนดเองก็ได้ นะครับจะให้มันช่วงเวลาไหน ให้มันลดกี่ครั้งให้มันตรวจสอบกี่ครั้งให้มันทำงานอัตโนมัติกี่ครั้งเราก็สามารถที่จะทำได้นะครับ อันนี้ผมจะให้มันทำเฉพาะกลางวันนะครับ ผมก็กดบันทึกนะครับ อันนี้เป็นพื้นที่อยู่ที่เมืองอุบลราชธานีนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่วิทยาลัยเกษตร และเทคโนโลยีอุบลราชธานีนะครับ แล้วก็เสร็จสมบูรณ์นะครับ อันนี้ อ่าเราก็ บันทึกนะครับ อันนี้ก็ปิดน้ำ เปิดน้ำก็เหมือนกันนะครับ เราก็มาเขียนฟังก์ชันไว้นะครับ pre condition นะครับ ทำเป็น อ่า อ่า กลางวันนะครับก็ได้นะครับ กดยืนยันนะครับ เสร็จสมบูรณ์นะครับ แล้วก็บันทึก นะครับ ส่วน ถ้าเรา จะให้มันทำงานแบบ timer นะครับ timer แบบตั้งเวลาเลยนะครับ อุปกรณ์แต่ละตัวเราก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับ ว่าจะให้มันทำงานช่วงเวลาไหนนะครับ โดยนะครับ เราก็ไปที่อุปกรณ์แต่ละอุปกรณ์อย่างเช่นปั๊มน้ำตรงนี้นะครับ พอเราก็สามารถที่จะ setting เป็น timer นะครับ timer ได้นะครับ จากช่วงเวลาไหนนะครับ at นะครับ ช่วงเวลาเอาทุกวันหรือเปล่านะครับ ช่วงเวลาไหนถึงเวลาไหนให้มันเปิดให้มันปิด ก็เป็นการ set timer ธรรมดานะครับ เราก็สามารถเซตได้ง่าย ๆนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้สรุปนะครับ ฟังก์ชันอัจฉริยะนะครับที่เรา เรียนนะครับ มันก็เป็นการง่ายนะครับ ที่เราจะเอาระบบ IoT ที่เป็น smart home ง่ายๆนะครับ มาใช้ใน smart farm แล้วก็มีฟังก์ชันอัจฉริยะเพื่อที่จะให้เรา สามารถปลูกพืชนะครับ ได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ ตามที่เราต้องการนะครับ แล้วก็เป็นระบบอัตโนมัติด้วยนะครับ ก็ในเนื้อหานะครับของ ในบทนี้ก็จะมีเซ็นเซอร์สองตัวนะครับ แล้วก็ปั๊มน้ำแล้วก็วาล์วน้ำนะครับ ผมก็ขอจบการ บรรยายเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ